สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะชวนทุกคนมาทำกล้วยหนึบอร่อยๆกันค่ะ เริ่มแรกเราก็ทับกล้วยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าตู้อบลมร้อนเลยค่ะของตู้อบของเราจะอยู่ที่ สิบสอง ชั้นนะคะ เป็นระบบทำงานแบบพัดลมคู่ค่ะ กระจายลมร้อนทั่วถึง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ทำความร้อนได้ตั้งแต่ สามสิบถึงเก้าสิบ องศาค่ะ แถมควบคุมด้วยระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ อุณหภูมิที่เราใช้อบกล้วยนะคะ เราจะอบอยู่ที่ หกสิบ องศาค่ะ แล้วก็ตั้งเวลาอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหาตู้อบสำหรับอบผลไม้หรือทำเนื้อแดดเดียว เราแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ อบแห้งไวได้ทุกเวลาค่ะ ทดแทนการตากแดดได้ดีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยหนึบที่เราอบไป สี่ ชั่วโมงนะคะ อบเสร็จแล้วเราจะพักให้เขาเย็นก่อนค่ะ แล้วถึงจะลอกออกจากตะแกรงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแพ็คใส่กล่องค่ะ เราจะชั่งอยู่ที่กล่องละ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดถึงเก้า แผ่นด้วยกันค่ะ กล่องที่เราใช้นะคะจะเป็นกล่องวงรีนะคะ ขนาดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร กล้วยที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีความหนึบแล้วก็ความหวานที่ได้ก็จะได้จากกล้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราไม่ได้แต่งเติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเปิดจองกล้วยหนึบอยู่นะคะ ขนาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท เราจะคิดค่าส่งแบบเหมาๆนะคะ สี่สิบห้า บาท ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งกี่กล่อง ค่าส่งก็จะแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะถ้าใครที่สนใจสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะส่งให้ตามคิวนะคะ หรือถ้าใครสนใจตู้อบลมร้อนนะคะ แปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้านล่างเลยค่ะ